เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ GWPunch ผมนายพานับและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับเข้าสู่เกม Minecraft Mod Showcase ครับและในวันนี้นะฮะเราจะพามาดู mod ที่ชื่อว่า Untamed Wilds Mod นะครับ เป็น mod ที่น้องๆเนี่ยขอกันมาเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะฮะ มันเติมสิ่งมีชีวิตเข้ามาใน Minecraft คล้ายกันกับ mod ที่ชื่อว่า Alex Mobs เลยนะครับ เพียงแต่ว่า mod นี้เนี่ย monster ที่อยู่ใน mod นี้ส่วนใหญ่นะครับจะอยู่ในโลกของเราด้วยนะฮะ แต่มันก็มีสัตว์แปลกๆ แล้วก็สัตว์หายากที่ผมเชื่อว่าน้องๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักอีกเยอะแยะเลยเหมือนกันครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูในวิดีโอกันนะยังไงผมฝากออกไปกดไลค์คลิปนี้ให้ทีละกันนะครับ กดให้หน่อยนะฮะเพราะมันช่วยให้วิดีโอของเราเนี่ยออกสู่สาธารณะได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เวลาที่ไลค์ของวิดีโอมันเยอะเนี่ย YouTube ก็จะแนะนำสู่สาธารณะนะครับ คนอื่นก็จะเห็นได้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมรบกวนด้วยนะฮะ และสำหรับน้องๆนะครับที่ยังไม่กด subscribe เนี่ยยังไงผมก็ฝากกดเอาไว้ทีแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็มีความฝันนะครับที่อยากจะไปถึง 700,000 subscriber ก่อนที่จะสิ้นปีนะครับยังไงก็ฝากน้องๆ พาผมไปส่งทีนะครับ พร้อมกันแล้วก็ขอให้สนุกกับวิดีโอนะครับ let's go โดย mod Untamed Wilds นะครับ เป็น mod ที่เติมสัตว์เข้ามาอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ แต่ว่ามันเติมสัตว์เข้ามาเยอะมากๆนะครับ ซึ่งสัตว์ที่เติมเข้ามาเนี่ยก็จะแยกออกเป็นพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก สัตว์มีปล้อง หรือว่าสัตว์น้ำครับ และในอนาคตเนี่ยมันก็จะมีประเภทสัตว์มากขึ้นไปอีกนะฮะ โดยสัตว์ชนิดแรกนะครับที่ผมจะพามาดูนะฮะก็จะอยู่ในกลุ่มของพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ซึ่งก็จะมีจำนวนสมาชิกเนี่ยมากที่สุดของ mod นี้ สัตว์ตัวแรกนะครับเราสามารถหาพวกเขาได้ในสวานนาเท่านั้นนะฮะ พวกมันก็คือตัวอาร์ตวาร์กนั่นเองนะครับ ไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่หากินตอนกลางคืนนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเจอมันอยู่ในธรรมชาติในตอนกลางวันเนี่ย พวกมันก็จะนอนซะส่วนใหญ่นะครับ หรือไม่งั้นก็ลุกแป๊บหนึ่งแล้วก็นอนต่อ พวกมันเป็นสัตว์ขนาดเล็กนะครับ มีไซส์แค่ 1 บล็อกเท่านั้นนะฮะ แล้วพวกมันเนี่ยก็มีชีวิตอยู่โดยการกินปลวกแมลงแล้วก็มดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลากลางคืนนะครับมันก็จะออกมาหากินโดยการขุดดินนะครับเพื่อหาแมลงกิน แต่ระหว่างที่มันขุดอยู่เนี่ยเราก็มีโอกาสนะครับที่จะเจอแตงกวาอาร์ตวาร์กนะครับ ซึ่งก็จะเป็นอาหารชนิดใหม่นะฮะที่เรามีโอกาสได้จากมัน แล้วถ้าเกิดว่าเราฆ่าอาร์ตวาร์กลง พวกมันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ drop item ใหม่อีกอันหนึ่งของ mod นี้นะฮะ ซึ่งก็คือไขมันของสัตว์นั่นเอง โดยไขมันของสัตว์นะครับสามารถ drop จากสัตว์อื่นๆได้เหมือนกันนะครับ ไขมันของสัตว์นะฮะสามารถนำไปใช้ได้ 2 อย่างนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือการ craft บล็อกไขมันครับ ซึ่งบล็อกไขมันสัตว์เนี่ยมีคุณสมบัติเดียวกันนะครับกับกองฟางนะฮะ นั่นก็คือเวลาที่เราตกจากที่สูงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราตกลงบนบล็อกอันนี้นะฮะ มันจะลด fall damage ของเราครับ และอีกประโยชน์หนึ่งนะฮะก็คือเราสามารถนำไขมันสัตว์เนี่ยไปรวมกันกับเบอร์รี่นะครับแล้วก็เนื้อที่สุกแล้วชนิดไหนก็ได้นะฮะเราก็จะได้ก้อนอาหารที่ชื่อว่า pemmican มานะครับซึ่งก้อนอาหารอันนี้เนี่ยเป็นอาหารของคนนะครับที่เราสามารถกินได้นะครับแล้วก็ค่อนข้างอิ่มพอสมควรเลย สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดต่อมานะฮะก็คือพวกหมีนั่นเองนะครับโดยใน mod นี้เนี่ยมีหมีอยู่ตั้ง 8 ชนิดนะครับแล้วชนิดแรกที่ผมจะพามาดูนะฮะก็คือหมีดำซึ่งเป็นหมีไซส์กลางนะครับไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยพบได้ในป่านะฮะแล้วก็เช่นเดียวกันกับหมีชนิดอื่นๆนะครับมันกินทั้งพืชแล้วก็เนื้อหมีตัวที่2นะครับก็คือหมีถ้ำนะฮะซึ่งก็จะหายากกว่าหมีธรรมดาค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าพวกมันเนี่ยจะไม่ค่อยเกิดนะครับแล้วก็เป็นเพราะว่าพวกมันเนี่ยมีชีวิตอยู่ในถ้ำนะครับทำให้พวกมันเนี่ยตาบอดนะครับแล้วก็เลิกพึ่งสายตาตัวเองไปพึ่งประสาทการรับกลิ่นแทนโดยหมีถ้ำนะครับเป็นหมีไซส์กลางแล้วก็มีความดุร้ายมากกว่าหมีธรรมดาทั่วไปครับหมีประเภทที่3นะครับก็คือหมีสีน้ำตาลหรือรู้จักกันดีในชื่อหมีกริซลี่กริซลี่นะครับขึ้นชื่อเรื่องความใหญ่อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกมันก็จะจัดอยู่ในประเภทหมีตัวใหญ่นะครับแม้ว่าพวกมันเนี่ยจะกินทั้งพืชแล้วก็เนื้อเนี่ยเราก็มักจะพบพวกมันในเขตน้ำนะครับแล้วก็กำลังล่าแซลมอนอยู่โดยถิ่นอาศัยของพวกมันนะครับก็จะอยู่ในเขตไทก้านะครับแล้วก็ภูเขาสูงครับหมีชนิดที่4ของเรานะครับเป็นหนึ่งในชนิดที่ใหญ่ที่สุดของ mod นี้เลยนะฮะก็คือหมีถ้ำโดยหมีถ้ำเนี่ยจะต่างกันกับหมีถ้ำตาบอดนะครับตรงที่ว่าพวกมันจะใหญ่กว่าด้วยนะครับแล้วก็พวกมันไม่ได้ตาบอดนะฮะเพราะว่าพวกมันเนี่ยอยู่ในถ้ำที่แสงเข้าถึงครับโดยพวกมันก็อาจจะออกมาจากถ้ำบ้างนะครับนอกฤดูจำศีลและนอกเหนือจากไซส์ที่ใหญ่กว่าเนี่ยส่วนใหญ่พฤติกรรมมันก็จะคล้ายกันกับหมีกริซลี่ครับถ้าเกิดว่าน้องๆเดินอยู่ในป่าไผ่นะครับก็อาจจะไปเจอกันกับหมีชนิดที่5ของ mod นี้นะครับและจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะฮะนอกจากหมีแพนด้านั่นเองพวกเขามีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Ailuropoda melanoleuca นะครับซึ่งไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยเป็นหมีในไซส์กลางนะครับและถึงแม้ว่าจะเป็นความรู้ที่น้องๆก็คงรู้กันอยู่แล้วว่ามันกินไผ่ 99% เลยเนี่ยก็อาจจะมีบางครั้งนะครับที่เราสามารถพบพวกมันกินหญ้าหรือว่าพืชอื่นๆในป่าอยู่ก็ได้แต่ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าแพนด้าเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์กินพืชล้วนซะทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ระวังเนี่ยเราก็อาจจะโดนมันงาบได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าน้องๆนะครับล่องเรือออกไปยังทะเลเขตน้ำเย็นเนี่ยน้องๆก็อาจจะเจอหมีโพล่านะครับหรือว่าหมีขั้วโลกเหนือที่ Minecraft เติมเข้ามาแต่อย่าเอาไปเทียบกับหมีโพล่าที่ mod นี้เติมเข้ามาเชียวนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่ไซส์ที่ต่างกันเท่านั้นไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยโค ตรจะดุเลยนะฮะเป็นหนึ่งในหมีที่ใหญ่ที่สุดใน mod นี้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่ามันจะหาตัวยากหน่อยเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเจอแล้วมันจะล่าน้องๆอย่างแน่นอนแล้วนอกจากว่าบนน้ำแข็งมันจะเร็วแล้วนะครับพ่อใหญ่คนนี้เนี่ยในน้ำก็โคตรเร็วเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าพยายามไปสู้กับมันในน้ำเลยจะดีกว่าเอาจริงๆแล้วอย่าพยายามสู้กับมันเลยน่าจะเป็นทางดีที่สุดฮะหมีตัวที่ 7 ของ mod นี้นะครับสามารถพบได้ในป่า Dark Oak นะครับพวกมันมีชื่อว่า Spectacle Bear หรือว่าหมีแว่นซึ่งพวกมันเนี่ยเป็นหมีไซส์กลางนะครับและพวกมันได้ชื่อหมีแว่นมาได้เนี่ยเป็นเพราะว่าที่หน้าของมันนะครับจะมีลวดลายที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับก็คือพวกมันจะมีหน้าเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับแต่ว่ารอบๆดวงตาของพวกมันเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็ลากยาวออกมาลักษณะคล้ายกันกับแว่นครับแม้ว่าพวกมันจะดูน่ารักใส่แว่นเนี่ยอย่าโดนมันหลอกเชียวนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยหวงที่เอามากๆเลยนะครับเทียบกันกับหมีชนิดอื่นๆมันจะยีหน้าทุกคนที่เข้าไปในเขตของมันเลยเรามาดูหมีชนิดสุดท้ายของ mod นี้กันนะครับมันก็คือ Sun Bear หรือว่าหมีหมานั่นเองโดยพวกมันเป็นหมีที่ไซส์เล็กที่สุดจากหมีทุกๆตัวนะครับโดยพวกมันนะครับได้ชื่อ Sun Bear มาจากการที่ตรงบริเวณหน้าอกของพวกมันเนี่ยมีขนสีส้มอ่อนคล้ายกันกับสีของดวงอาทิตย์อยู่ครับถึงแม้ว่าหมีหมานะครับจะมีขนาดเล็กที่สุดแต่มันก็เป็นหมีชนิดเดียวนะครับที่สามารถเกิดบนต้นไม้ได้ฮะเพราะฉะนั้นแล้วครั้งหน้าที่อยู่ในป่าดงดิบเนี่ยก็ต้องระวังกันด้วยนะครับเวลาที่ปีนต้นไม้เนี่ยเราอาจจะไม่ใช่คนเดียวที่อยู่บนต้นไม้แห่งนั้นครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับหมีเนี่ยก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่หวงที่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่อยากโดนมันเขมือบนะครับก็อย่าพยายามไปเข้าใกล้มันเวลาที่มันหลับอยู่แล้วก็เช่นเดียวกันกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวอื่นๆนะครับมันรักลูกของมันมากถ้าเกิดว่าไม่อยากโดนมันขย้ำอีกเนี่ยก็พยายามอย่าไปเข้าใกล้ลูกมันครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยพวกหมีมันก็มักจะโจมตีเราแค่เฉพาะเวลาที่เราไปลุกล้ำเขตมันนะครับแต่ว่าหมีไซส์ใหญ่บางตัวเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหิวมันก็สามารถที่จะล่ามนุษย์เป็นอาหารได้เหมือนกันครับโดยหมีนะครับจะมีนิสัยเสียอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเก็บเนื้อหรือว่าอาหารที่พวกมันชอบเอาไว้ในกล่องนะครับมันก็มีโอกาสที่พวกมันเนี่ยจะตรงมาที่กล่องแล้วก็ทำการขโมยของกินออกไปได้ครับแม้ว่าพวกมันจะเป็นสัตว์อันตรายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราฆ่ามันลงได้เนี่ยนอกจากไขมันสัตว์นะครับมันก็มีโอกาสที่จะ drop เนื้อแล้วก็หนังของพวกมันครับในปัจจุบันนะครับหนังหมีเนี่ยมีทั้งหมด4ประเภทนะครับหรือว่า4สีนั่นเองแล้วแต่ละสีนะครับก็สามารถนำไป craft เป็นพรมได้ก็จะประกอบไปด้วยพรมสีขาวสีน้ำตาลสีถ่านน้ำตาลแล้วก็สีดำครับในส่วนของเนื้อหมีนะครับเราสามารถนำไปย่างแล้วก็เปลี่ยนเป็น สเต็กเนื้อหมีได้ครับสิ่งมีชีวิตเซตต่อมานะครับผมจะขอเรียกว่ากลุ่มแมวยักษ์แล้วกันนะฮะเพราะมันก็คืออย่างนั้นเลยครับเป็นแมวตัวใหญ่นะฮะชนิดแรกนะครับสามารถพบได้ในสวานนาหรือว่าสิงโตนั่นเองโดยในกลุ่มนี้นะครับสิงโตเนี่ยจัดว่าตัวใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็เป็นนักล่าที่อยู่กันเป็นฝูงนะครับหมายความว่าในกลุ่มหนึ่งเนี่ยเราสามารถพบพวกมันอยู่ได้ตั้งแต่ 2-5 ตัวแล้วในกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะมีตัวผู้ซึ่งก็จะมีแผงคออยู่เนี่ย1ตัวโดยสิงโตนะครับก็จะมีญาติห่างๆที่อาศัยอยู่บนภูเขาเหมือนกันนะครับสิ่งมีชีวิตตัวนี้ชื่อว่าสิงโตภูเขานะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็เรียกมันว่าคูก้าหรือว่าพูม่าครับโดยต่างจากสิงโตธรรมดานะครับสิงโตภูเขาเนี่ยจะอยู่อย่างสันโดษนะครับก็คือนักล่าเดี่ยวนั่นเองอีกทั้งพวกมันยังตัวเล็กกว่าแล้วก็หายากกว่าด้วยครับถัดจากสิงโตนะครับเราก็มาดูที่เสือกันบ้างนะฮะโดยเสือตัวแรกเนี่ยผมจะเริ่มจากเสือดาวหรือว่าเลปพาร์ดก่อนนะครับเสือดาวนะฮะจะมีขนาดเล็กกว่าเสือจากัวนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังนะครับพวกมันจะมีรูปร่างที่ปราดเปรียวกว่านะครับแล้วก็สามารถพบสีเหลืองเนี่ยได้ในบริเวณสวานนานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปแถวไทก้านะครับเราก็อาจจะเจอเสือตระกูลเดียวกันกับเสือดาวนะครับก็คือเสือดำนั่นเองโดยเสือดำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าเสือดาวนะครับและมันยังมีเสือดาวอีกประเภทหนึ่งนะครับที่สามารถพบได้บนภูเขาหิมะนะฮะมันก็คือเสือดาวหิมะนั่นเองนะครับแล้วด้วยอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็หิมะที่ปกคลุมหนาเนี่ยทำให้เสือดาวประเภทนี้นะครับทำการวิวัฒนาการขนของตัวเองเนี่ยให้มีสีคลับคล้ายคลับคากันกับหิมะนะครับเพื่อที่พวกมันเนี่ยจะสามารถพรางตัวไปกับหิมะเวลามันล่าเหยื่อได้ทีนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับผมจะมารีวิวเสือจากัวต่อเลยนะฮะเพราะว่าหน้าตาของมันเนี่ยคล้ายกันมากนะครับกับเสือดาวโดยวิธีการแยกความแตกต่างนะฮะเสือจากัวเนี่ยก็จะตัวใหญ่กว่าเสือดาวนะครับและพวกมันเนี่ยก็พบเจอได้ใน jungle เท่านั้นนะครับอีกทั้งลายบนตัวของพวกมันเนี่ยยังน้อยกว่าด้วยแต่สิ่งที่ทำให้จากัวนะครับแตกต่างจากเสือตัวอื่นมากจริงๆเนี่ยก็คือพฤติกรรมในการล่าเหยื่อของมันโดยพวกมันนะครับจะอาศัยอยู่ในป่าที่ริมน้ำนะครับเพราะว่าพวกมันเนี่ยกินปลาแล้วก็สัตว์น้ำเป็นอาหารนะครับพวกมันจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่ของพวกมันเนี่ยอยู่ในน้ำเพราะพวกมันเป็นเสือที่ชอบว่ายน้ำมากๆนั่นเองครับโดยเสือจากัวนะครับก็จะมีอีกสีหนึ่งนะฮะที่หายากมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเจอเนี่ยก็จับเลี้ยงเอาไว้ซะเลยนะฮะมันก็คือเสือจากัวสีดำนั่นเองแต่ในป่าดงดิบเนี่ยจากัวยังไม่ใช่เสือตัวเดียวที่เราต้องระวังนะครับอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเสือโคร่งนั่นเองโดยเสือโคร่งนะครับจะเป็นสัตว์สันโดษนะฮะก็คือล่าตัวเดียวนะครับอีกทั้งในสายพันธุ์แมวยักษ์เนี่ยมันยังตัวใหญ่ที่สุดในหมอดนี้ด้วยเสือโคร่งเป็นสัตว์ที่หวงที่แล้วก็หวงลูก มากๆนะครับถ้าเกิดว่ามันเลือกเหยื่อของมันแล้วเนี่ยแม้แต่จากัวหรือว่าหมีเนี่ยยังเอามันไม่ลงเลยครับเช่นเดียวกันกับหมีนะครับเสือทุกตัวใน mod นี้เนี่ยจะห่วงลูกมากๆถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้มันตอนที่มันมีลูกอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยมันจะพุ่งมาโจมตีเรานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าฆ่ามันลงได้นะครับเสือแต่ละตัวแล้วก็พวกสิงโตเนี่ยก็จะ drop กระดูกแล้วก็หนังของมันครับซึ่งเสือและสิงโตแต่ละประเภทนะครับก็จะ drop หนังที่มีลวดลายแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วหนังเหล่านี้เนี่ยก็สามารถนำไป craft เป็นพรมที่มีลวดลายเป็นของตัวเองได้ครับยังคงอยู่กับสัตว์ล่าเนื้อนะฮะสิ่งมีชีวิตตัวนี้เนี่ยสามารถพบได้ในสวานนาเท่านั้นพวกมันก็คือหมาไฮยีน่านั่นเองโดยใน mod นี้นะครับมีไฮยีน่าทั้งหมด5ประเภทนะครับแต่ว่าในตอนนี้เนี่ย5ประเภทนี้นะครับจะมีพฤติกรรมเหมือนกันเป๊ะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะขอแสดงแต่ละสายพันธุ์เฉพาะลวดลายของพวกมันเท่านั้นครับโดยไฮยีน่านะครับจะล่าเป็นฝูงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพวกมันเนี่ยมาจากคนละฝูงกันนะครับต่อให้เป็นสายพันธุ์เดียวกันเนี่ยก็มีโอกาสที่พวกมันจะกัดกันได้ครับไฮยีน่าเนี่ยจะประกอบไปด้วย5สายพันธุ์นะครับใน mod นี้ก็จะมีไฮยีน่า aardwolf ซึ่งจะตัวเล็กที่สุดสีเทาอมเขียวไฮยีน่าสีน้ำตาลก็ตามชื่อเลยครับตัวจะเป็นสีน้ำตาลไฮยีน่าลายจุดตัวจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็บนตัวมันเนี่ยก็จะมีลายจุดอยู่ไฮยีน่าลายทางตัวจะเป็นสีเทาเล็กกว่าไฮยีน่าลายจุดแล้วก็ใช่ครับบนตัวมันเนี่ยก็จะมีลวดลายเป็นลายทางและสุดท้ายนะครับก็คือไฮยีน่าที่ตัวใหญ่ที่สุดไฮยีน่ายักษ์หน้าสั้นครับโดยในชีวิตจริงแล้วเนี่ยไฮยีน่ายักษ์หน้าสั้นนะครับสูญพันธุ์ไปตั้งแต่ 400,000 ปีก่อนแล้วนะครับและสิ่งมีชีวิตตัวสุดท้ายที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับก็คือฮิปโปนั่นเองโดยฮิปโปที่อยู่ใน mod นี้นะครับจะเป็นฮิปโปสายพันธุ์ฮิปโปแม่น้ำนะฮะซึ่งสามารถพบได้ในแหล่งน้ำในสวานนานะครับแล้วก็ใน swamp หรือว่าหนองน้ำนั่นเองครับฮิปโปนะครับเป็นสัตว์ตัวใหญ่ที่หวงที่เอามากๆนะครับโดยพวกมันนะครับกินพืชเป็นหลักนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ของพวกมันเนี่ยอยู่ในน้ำนะครับแล้วก็ขึ้นมาอาบแดดบ้างบนบกฮิปโปนะครับจะโจมตีเราก็ต่อเมื่อเราย่างเท้าของเรานะครับจุ่มลงไปในน้ำซึ่งเป็นอาณาเขตของพวกมันในปัจจุบันนะครับฮิปโปเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่โจมตีแรงที่สุดใน mod นี้เลยนะฮะยังไงก็ต้องระวังกันด้วยแต่ข้อดีนะครับก็คือพวกมันเนี่ยไม่นับว่าบนบกเป็นพื้นที่ของพวกมันแสดงว่าเวลาที่เราเข้าไปใกล้มันบนบกเนี่ยมันก็จะไม่โจมตีเราครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยบังเอิญฆ่ามันลงได้นะครับฮิปโปเนี่ย drop กระดูกหนังไขมันสัตว์แล้วก็เนื้อของพวกมันในปริมาณที่เยอะมากครับเนื้อของฮิปโปนะครับสามารถนำไปย่างได้แล้วก็กินอิ่มพอๆกันกับเนื้อหมีเลยครับและนั่นนะครับก็จะเป็นทั้งหมดนะครับสำหรับ mod Untamed Wilds ใน part แรกของเรา นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใน part นี้นะฮะผมก็พยายามที่จะรีวิวสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั้งหมดให้ฟังนะครับแต่ว่าผมจะยังไม่แตะเข้าไปในส่วนของแรดนะครับเพราะว่าเนื้อหาของมันค่อนข้างจะเยอะพอๆกันกับหมีเลยนะครับถ้าเกิดว่ายัดเข้ามาในวิดีโอนี้เนี่ยมันก็อาจจะเยอะจนเกินไปนะครับเพราะงั้นแล้วผมก็จะเอาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวสุดท้ายนั่นก็คือแรดนะครับไว้ใน part หน้าเพราะยังไงซะนะครับต่อไปเนี่ยเขาก็จะเติมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวอื่นๆเข้ามาใน mod อยู่ดีนะครับในอัปเดตหน้าๆแล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะครับเราค่อยมาดูพวกสัตว์น้ำอย่างเช่นฉลามสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำพวกเต่าหรือแม้แต่ซาลาแมนเดอร์ยักษ์ครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะเวลาที่ผมอัพคลิปอันต่อไปเนี่ยยังไงก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้า and peace out.